จะไปช่วยกันมั้ง
ยัง ได้ครับ
รีบไปต้องรีบไปต้องไปต้องเลย
อ๋อไอ้นี่ QR code อยู่กับพี่เขาแหละ
มันเป็นบัญชีใช่ไหม พอคิวคนมาแสดงมามันเป็น
อ๋อเป็นบัญชี ครับ อ่ะเดี๋ยวพูดรองั้นพูดรอ
สวัสดีนะครับไลฟ์สดใช่ไหมโอเค
<laughs> ใช่ครับ
ตอนนี้ก็นะครับผมอย่างที่บอกว่า เรามีเวลาค่อนข้างน้อยเราก็เลยแบบว่า
ครับ
ไม่ได้ไปเองแต่ว่าส่งตัวแทนไปอยู่
ครับครับ
อันนี้เดินทางไปอีสานใต้เนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่สงบตอนนี้อยู่ก็ยังคงเรื่อยๆ
ครับ
นะครับซึ่ง กำลังผมหัวเดี๋ยวก็ถ่ายใจกันก่อน
งานครับ
เอาไปเมื่อไหร่ได้พันใจเงิน จ่ายเงินก่อนนะจ๊ะจะไปรับ
<laughs>
เมื่อกี้มีแต่จะเอาขึ้นเป็นเงินบ้านใจ งงมาก
อันนี้คือครบทุกอย่างตามที่เพิ่น request มาครับบอส
ครับ
ครบเลย
มีอะไรบ้างมี
เอาง่ายเครื่องใส่ต่างๆอาหารแห้ง
เยอะมากเลยอะไรเนี่ยสาบงสระผมเหรอ
ข้าวสารอาหารเนี่ยใช่ครับขนมอะไรอย่างนี้
นี่อะไรน้องอยู่เอ้ย น้องซักผ้า
ซักผ้าครับ ซักผ้าใช่ แล้วก็นมขนมต่างๆ
นี่นะ นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ขนมปี๊บครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ขนม
อยากครับหนัก
ใช่แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงในครัว
อันนี้อะไรนมเบบีเหรอ
นมเบบีครับนี่อันนั้นนมผู้ใหญ่
นมเบบี
ใช่กาแฟของพี่ๆโอวัลติน
โอ้ยโอมันตินก็มีนะ
ใช่ครับ
แม่พ่อทางสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์สระแก้ว
ถูก <coughs> ว้าวอันนี้สิ่งที่เพิ่นน่ะ request มา
อันนี้
ได้ยังพี่
เป็นเพอร์ส
ออกมาแล้วโอเค เดี๋ยว เราเคลียร์ปุ๊บเราก็จะ recheck แล้วจะเอาสินค้าขึ้นโอ้ยสินค้าพะนะเอาของที่จะเอาไปแจกขึ้นนะพี่น้อง ที่เพิ่น request ผมมานะครับก็สิมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เครื่องใช้ในครัว อาหารการกินก็คืออาหารแห้งส่วนใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อก็จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องกาแฟโอวัลตินเครื่องใช้พวกอะไรไหมว่าพวกเครื่องปรุงพวกน้ำมัน ผงปรุงรสต่างๆนะครับน้ำปรุงน้ำปลา แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในครัวข้าวสารอะไรอย่างเงี้ย นะครับนมนี่สำหรับ baby เพราะอยู่ศูนย์พักพิงมี baby ด้วยปลากระป๋องนะครับมีครบนะครับ แล้วก็ ผ้าอนามัยครับ ตอนนี้คน1,300คน1,300ละ
โอเค อันนี้ก็อย่างที่บอกว่ารายได้จากกลุ่มปิดรอบเมื่อกี้นะครับผมก็เอามาซื้อของนะครับผมจริงๆแล้วมัน ได้ประมาณ แต่ก็มือเราของกระเตือนไม่เป็นแสนมันเป็นเลขสวยๆแต่ว่ารถเนี่ยก็จ้างเอง
ครับค่าน้ำมันต่างหากนะ
เอากำไรของบริษัทโตเกียวมิวสิครอบ51ก็เอามาซื้อนี่นะครับให้พี่น้องทาง สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์
อันนี้น้องโกกีพอจีตั้งหากอีกก็มีดินี่
รอ
ใช่
ตายแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวพนักงานเพิ่นสิโหลดของขึ้นให้
ไปลังไหมพี่หนุ่มมารวมไหม ไปลังตัวมาก็เลย
อันนี้เพิ่นมาไว้กับผัดกับตำบักหุ่งนะน้องนุ่มว่าซั่น
ของมีเนาะ
ใช่
ของหุ้งกับมันยังเนาะ
ใช่ เยอะนะครับอันนี้เยอะมากเยอะมาก
กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์หน่อยพี่น้องไปบนปีหน่อยแล้วอันนี้อะไรแล้วตา
ก็อันนี้รัตซอยนมสำหรับผู้เฒ่ากินได้
อันนี้แบบสะใจมาก
ไงแห้งนักพอ
อันนี้อะไรพี่หนุ่มอันนี้ มองหาขนมแบบ
บางอันก็สิเป็นพวกอัน เอียงเอาเคลื่อนนั่นซุ่มนั่นพวกในครัวเรือนนะครับ เพิ่นก็เลยแพ็คเส้นกล่องธรรมดาให้นำ
ที่นั่นมาอะไรอ่ะของจริง
ที่นอนหมอนมุ้งครบแล้วเพิ่นเลยบ่อยากได้เพิ่นอยากได้แต่แนวกินส่วนใหญ่ ก็เลย request มาแบบนี้
ข้าวเหนียวเนี่ยเข้ามาเลยนะ
<coughs> เพิ่นก็มีจะสาธุนำนะครับอนุโมทนาบุญนำ
พี่น้อง
เนี่ยรายการนี่ครับ
รายการอะไร
รายการเยอะเลย จำนวนเงินเราพูดให้เพิ่นฟังได้เลยนะเพราะชัดเจนมาก
แสนกว่าบาท
ใช่ นี่ใช้หมดเลย อันนี้คือสื่อแนวที่จำเป็นที่เพิ่นนั่นบอกมานะครับพี่น้อง
เรามาซื้อที่ไหนที่โกโฮเซล โกโฮเซลขอนแก่นนะจ๊ะ
ใช่ เครื่องดื่มชูกำลังเพิ่นเน้นมาจากกาแฟที่ว่าเอาไปส่งนะครับพี่น้องกาแฟแล้วก็พวกโอวัลตินอะไรอย่างนี้แล้วก็นม นะครับ ที่เพิ่นเน้นมาก นะครับ เพิ่นเน้นมาอยู่ประมาณ 6-7 อย่าง ก็ซื้อครบพอดี อันนี้โจ๊กนะครับใส่น้ำร้อนได้เลยให้พี่ๆพกอะไรนู่นนี่นั่นได้เลย คนละ1แชร์1ไลค์นะครับทุกคนเนาะ
อันนี้รอบนี้ถือว่า FC โตเกียวมิวสิกที่ได้ดูกลุ่มปิดไปนะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าเหมือนกัน
ครับ ได้บุญพร้อม
ได้ดูด้วยได้บุญด้วย
ครับ เนียน
ที่นี้แล้วคุ้มตั้งแต่ดูนุ่น คุ้มตั้งแต่ดูกลุ่มปิดนุ่นแต่ว่าอันนี้ยังได้ทำบุญอีกบุญแบบบุญต่อบุญเลยนะครับ
<laughs> ใช่ ใช่นี่แล้วขึ้น6 ล้อ
บุญต่อบุญเลย เปิดรับปิดปากบางทีท่านในปีเขาได้ใจเงิน
ใช่ นี่กว่าจะ recheck เสร็จเพราะว่าสินค้าเยอะ เพื่อใส่เวลาจากหน่อยครับพี่น้อง ที่เรียกว่าที่ซื้อผ้าห่มซื้อหมอนซื้อมุ้งซื้อที่นอนเพื่อเรียกว่าโอ้อันนั้นมีหมดแล้วครับคุณหนุ่มบ้านมีจนเหลือแล้วก็เลยว่าขอเป็นแนวกินซะครับ แล้วเอาโอเคจัดให้ นะครับ
ไปนมจะไปพี่หนุ่มเป็นตัวแทนไปนะครับ
ครับ
พี่หนุ่มจะเป็นตัวแทนที่จะไป มอบของแทนบริษัทค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจำกัด
ใช่ครับ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยเพื่อนนะส่วนใหญ่เลย
สาธุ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 ใครดูแล้วอย่าลืมกดแชร์หนึ่งแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนึ่งแชร์
<laughs>
เพราะว่าเป็นไลฟ์หลายข้าวเดียวปุ๊บปั๊บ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 
อืม อะไรครับ ขอยังว่านเสียหน่อยๆ <laughs> บอกหลายไงนี่
เดี๋ยว ถ้าไม่พอก็อาจจะจัดไปอีก
อาจจะเสริม
ตามความเหมาะสม
โอ้ โอ้ ข้าวเดียวเบิดเลยนี่ คนเยอะมาก คนช่วยกันเยอะมาก พี่ๆช่วยกันนะครับ
โอ้ยกินนมด้วยเนาะ กินแต่ต้อยกินนมไป
<laughs> โจ๊กกับมาม่าเนี่ยจะมีแบบเป็นถ้วยแล้วก็ไม่เป็นถ้วยนะครับบอส
ให้ไปห่อบอก
ใช่ มันจะมีเป็นถ้วยกับเป็นห่อมันจะผสมกันอยู่ อนุโมทนาบุญสาธุนะครับพี่ๆสาธุทุกคนเด้อ นะครับร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้ก็จะมีที่เนี่ยมีกาแฟ นะครับเครื่องดื่มชูกำลังที่เดียวผมก็ถามอยู่คนก็บอกว่าเอาพวกนั้นไม่เอาก็ได้
เห็นฉากใหม่หรือยังจ้าเป็นไงบ้าง FC
เอาด้วยเหรออุ้ย
คนโทรมาจ้างงานสุพลัง บอกโบท
รัว
บอกโบทจ่อยแล้ว
รัวรัว
น้องโบ๊ทจ่อยแล้วจ้า เพราะน้องโบ๊ทรับโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืน
<laughs>
แล้วพอฉากเขาบอกว่าจริงเหรอราคา240,000ได้อย่างนี้จริงเหรอจริงสิจะไปโกหกทำไม
240,000จริง
240,000เอาเห็นภาพ production ขนาดนี้เขารับงาน300,000 up ดิ
ถูก ย่างถือซื้อกับสีประมาณ300,000ต้นๆ
ใช่ อย่างเงี้ยเขารับงาน300,000ต้นๆนะเรารับ 240,000เองตอนนี้240,000ราคาเปิดตัวแต่ถ้าเกิดเปิดวงแล้วก็เป็นอีกราคาหนึ่ง
ใช่ ว้าว
โอเคไปหน่อยเดี๋ยวเราลงไลฟ์สดกันนะครับใคร
<laughs> โอเค
อะไรว่าใครเดี๋ยวอะไรพี่น้องแล้วเป็นที เพื่อไปทายบางมองพี่น้องเพราะว่า
ใช่
ผู้สาวหลาย เล่าอะไร
<laughs> โอเค
สาธุพี่หนุ่ม วันนี้พี่หนุ่มจะไปเนาะ
ใช่ครับ
พี่หนุ่มจะไปโอเคนะครับ
โอเคครับ